Good morning, Alan. Morning, Jake. Satan.
Good morning, darling. Two coffee cups. Did you have a friend spend the night?
Yes, I did.
Couldn't get her to stand on the trap door, huh?
Charlie, I don't have time for coffee, so... Oh, hello.
Hello.
Uh, Chelsea, this is my mother. Mom, this is Chelsea.
Nice to meet you.
Nice to meet you, too. Welcome back to the States.
Thank you. Where have I been?
Charlie says you have a place in Italy and...
You know, Chelsea, sometimes when I'm drunk, I make up stories, so, you know, grain of salt.
สวัสดีค่ะ Two and a Half Men นะคะซิทคอมที่เอาใจผู้ชมสูงวัยค่ะ ได้ขยายเวลาออกอากาศไปจนถึงปี สองพันสิบสอง นะคะ ทางสถานี ซี บี เอส ค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ เหตุการณ์อย่างนี้คงไม่เกิดขึ้นบ่อยมากนักนะคะ ตอนนี้เป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับ Nielsen Media Research ในสหรัฐอเมริกานะคะ ที่มีผลออกมาบอกว่าตอนนี้ค่ะสถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะคะ โดยเฉพาะ ซี บี เอส นั้นมีค่าเฉลี่ยผู้ชมสูงถึง ห้าสิบห้า ปีนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเมื่อทีวียักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกามีการเปลี่ยนแปลงแล้ว จะส่งผลกระทบอะไรกับมีเดียหรือสื่อทั่วโลกบ้างกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะ ท่านแรกค่ะ เป็นคอลัมนิสต์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสื่อบันเทิงค่ะ คุณพรพิมลลิ่มเจริญและอีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนะคะ อาจารย์ธันยวัชร์ ไชยตระกูลชัย สวัสดีทั้งสองท่านค่ะค่ะเรียนถามที่อาจารย์ธันยวัชร์นะคะ คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยรายการที่เอาใจผู้สูงอายุแบบนี้เนี่ยเขาพูดง่ายๆคงบอกว่าคงจะหลุดผังไปง่ายๆเลยแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าได้ขยายเวลาออกอากาศ
ครับ ครับ ครับ
นั่นแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมบันเทิง
ทีวีกำลังจะกลายเป็นหรือได้กลายเป็นสื่อสำหรับคนที่อายุมาก นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมื่อสักครู่พูดถึง ซี บี เอส เนี่ยอายุ
ค่ะ
ห้าสิบห้า เนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า Generation X นะฮะหรือเหนือมาใกล้ๆกันก็อาจจะบางคนอาจจะเรียกว่า Baby Boomer ก็ได้คือโตขึ้นมาในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
และกลุ่มนี้เนี่ยโตมากับทีวี ผมจำได้ว่าทีวีเนี่ยหน้าในอเมริกาน่าจะมีสักประมาณหนึ่งเก้าห้าศูนย์ปลายๆอ่ะคือเขาโตขึ้นมาไง
ค่ะ
แล้วก็เป็นสื่อที่เขาบริโภคเป็นสื่อหลัก และสื่ออื่นๆเนี่ยนะฮะที่เขาบริโภคก็เป็นสื่อหนังสือพิมพ์ซึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่ามีแนวโน้มก็อาจจะ drop ลงแล้วก็มีกลุ่มนี้เท่านั้นที่ที่จะนั่งอ่านใช่ไหมฮะ แล้วแล้วคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะบริโภคทีวีน้อยลงนะฮะเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่
Better go charge the camcorder.
คนอายุเยอะเนี่ย บริโภคสื่อ ทีวี
I'm Josh.
ค่ะปกติแล้วผลหมดรูปแบบรายการในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีรายการที่เอาใจผู้สูงวัยเนี่ยพอสมควรเลยไหมคะ
Ryan's dad. Her dad. Uh, no, no, it's funny. Actually, no, I'm her ถ้าจะมีมันจะอยู่ช่วงกลางวันนะนะคะ ถ้าคือถามว่าเอาใจไหม
ค่ะ
มันก็เป็นรายการที่แบบเป็น routine ให้เขาอะค่ะ เหมือนถ้าเป็นตอนเย็นมันก็จะมี Wheel of Fortune ที่เป็นรายการเกมทายทายคำ
ค่ะ
แล้วก็จะถ้าตอนเช้าๆก็จะมีทายของอะไรนั่นที่มีบ๊อบพาร์เคอร์เคยเป็นพิธีกรอยู่ตั้ง สามสิบสี่สิบ ปีนั่น มันก็จะมีช่วงตรงนั้น ส่วนถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย จะแก่จะหนุ่มจะสาว มันก็อยากดูซีรีส์อยากดู อยากดูซิทคอมอะไรเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ แสดงว่าจริงๆแล้วรายการสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็เป็นรายการที่คล้ายๆกับรายการของคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยแหละ
ใช่เพราะเพราะคนเพราะคนแก่จะเรียกว่าคนแก่มีอายุสูงอายุอะไรก็ตามเขาก็เป็นคนที่ต้องการความบันเทิง มีสาระแทรกบ้าง แต่อย่าให้รู้ตัวก็ประมาณนั้น
ค่ะ อาจารย์คะและอย่างถ้าข้อมูลที่มาจาก Nielsen Media Research เลยที่เขาบอกว่าเนี่ยผู้ชมเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะสูงอายุไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในวงการโทรทัศน์อีกไหมคะในแง่ของการตลาด
ครับครับ ครับ คือสำหรับเมืองนอกเนี่ยนะฮะผมเห็นรายการ Two and a Half Men เนี่ยผมว่ามันเป็นรายการเป็นซีรีส์หรือเป็นซิทคอมครอบครัวนะคือมันดูทั้งครอบครัวคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าในต่างประเทศนั้นเนี่ยนะฮะเคยมีการ
ค่ะ
research กันนะครับว่าอายุเท่าไหร่ถึงเรียกว่าสูงอายุในอเมริกานะฮะ
ค่ะ
ให้คุณลองเดาว่าเท่าไหร่
น่าจะสักห้าสิบ
แปดสิบนะครับถึงเรียกว่าสูงอายุ
อืม
หกสิบนี่ก็ไม่ถือว่าสูงอายุนะครับ
ค่ะ
และในพจนานุกรมของคนอายุห้าสิบหรือหกสิบกว่าเนี่ยไม่มีคำว่าแก่อยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับพอคนอายุห้าสิบกว่าเนี่ยนะฮะพอเขามีสตางค์หน่อยเขาก็อยากจะให้หน้าเด็กเหมือนทั้งสามสิบต้นๆเขาก็จะไปฉีดโบท็อกซ์
อืม ค่ะ
คนอายุสามสิบกว่าเนี่ยนะฮะใกล้ๆสี่สิบเนี่ยก็จะไปทำหน้าทำตรงทำตึงอะไรทำนองนี้นะฮะให้อายุเหมือนยี่สิบกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคนอายุประมาณห้าสิบกว่าหรือหกสิบปัจจุบันนี้เอาในประเทศไทยกันแล้วกันนะจริงๆเราเราข้ามมาเลยเนี่ยพวกนี้เป็นคนที่มีการศึกษานะ
ค่ะ
นะอย่างในกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็คือคนรุ่นหกตุลาสิบสี่ตุลาอะไรทำนองนี้พวกนี้เนี่ยไม่มีคำว่าแก่อยู่ในเมืองนอกก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นรายการทีวีสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเขาไม่รับนะแล้วเขาไม่ดูนะผมเคยบอกนะครับว่าคอนโดสำหรับผู้สูงอายุถ้าคุณจะให้ผู้สูงอายุอยู่เนี่ยคุณอย่าไปบอก
อืม อย่าไปบอก
คุณจะมีอะไรที่ห้องน้ำไว้สำหรับไปเกาะเกอะหรือว่าจะมีสถานพยาบาลอยู่ล่างแต่อย่าไปบอกว่าสำหรับคนแก่แม้กระทั่งอย่างพ่อแม่เราคุณแม่คะหนูไม่มีเวลาดูนะคะไปอยู่บ้านบางแคไหม
ค่ะ ไม่ไป
ก็ไม่ไปนะฮะแต่ในเมืองนอกบางทีโอเคเขาเขาเขาอาจจะยอมรับนะฮะ
ค่ะ
และเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าสูงอายุเนี่ยในทางการตลาดเนี่ยจะไม่มี
อืม
และไม่ควรใช้
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือจะต้องเลี่ยงหลีกเลี่ยงไปเลย
แม้กระทั่ง ซี บี เอส เนี่ยถ้าเราดู ซี บี เอส นะที่บอกว่าเป็นช่องสูงอายุนะรายการหลักๆของเขานะเป็นรายการ สืบสวนสอบสวนนะ ซี เอส ไอ Las Vegas New York Los Angeles เอยหรือ The Mentalist หรืออะไรทำนองนี้
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้บอกเขาเป็นผู้สูงอายุนะเพียงแต่ว่าคนที่อายุเยอะเนี่ยเขาแบบอาจจะอยากดูไง
อืม คุณพรพิมลคะแม้ว่าในทางการตลาดเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงคำว่าผู้สูงอายุ แต่จริงๆแล้วคนอเมริกันเขาก็มีความภาคภูมิใจในแต่ละ mileage หรือในแต่ละช่วงเวลาช่วงอายุของเขา
มันเป็นกลุ่มคนสำคัญนะคะ เพราะว่าเรานึกถึงคนอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยมาตรฐานชีวิตเขากับเราเนี่ยไม่เหมือนกัน ของอเมริกันเนี่ยพอแก่ไปแล้วภาษีที่เสียไปเนี่ยมันจะกลับมาสู่เราถูกไหมคะ มันจะได้เป็นเงินเป็นเงินเดือนที่เราจะมีใช้
ค่ะ
มีไปเที่ยวมีอะไรแบบนี้ มันทำให้มันทำให้ คนโฆษณาเนี่ยโฆษณาเล็งไปที่ target เขาแล้วมีเม็ดเงินอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องเอาใจคนกลุ่มนี้บ้าง แต่แต่คนแต่อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องแบบ มองกันให้ออกมองกันให้ขาดว่าถึงเขาจะอายุเท่านั้นเนี่ยแต่เขาอยากได้อะไรมันต้องมันต้อง define ออกมาให้ได้ แล้วเราก็จะสร้างรายการที่ที่เซิร์ฟเขาโดยที่ไม่ได้คิดว่าอายุเท่านี้ควรจะเป็นอย่างไรมันมันมันห่างกันนิดเดียวมันจะมีแบบเส้นบางๆอยู่นิดเดียวว่าเราจะทำรายการที่เราคิดว่าเขาเป็นคนอย่างไรกับทำรายการที่เขาเป็นคนอย่างไรอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเราทำให้เขาดู
อืม
มันจะต่างกันตรงนี้
แสดงว่าไม่ได้หมายความว่าพอบอกว่าเป็นรายการผู้สูงอายุจะต้องเป็นรายการธรรมะอย่างเดียว หรือจะต้องเป็นรายการที่
ไม่ ใช่ค่ะเพราะอย่างของอเมริกา มันก็ถามเขาชอบดูเกมโชว์ไหมเขาก็ดูเขาก็เกษียณแล้วก็ดูตอนกลางวัน
ค่ะ
ดูซีรีส์ไหมก็ดูดูตอน prime time ถ้าจะดูทอล์กโชว์มีเดวิดเลเทอร์แมนมีเจเลโนไปดูตอนห้าทุ่ม
ค่ะ
คือทุกอย่างจะเลือกดูอะไรมีให้ดูเสมอตลอดวัน
ค่ะ วงการโทรทัศน์นี่เลี่ยงไม่ได้เลยว่าจะต้องพึ่งพาโฆษณานะคะอาจารย์นั้นหมายถึงว่าถ้าเกิดจะทำรายการอะไรก็ต้องคิดถึงว่าผู้ชมตรงนั้นเนี่ยมีอำนาจในการซื้อหรือเปล่านั่นก็แสดงว่ารายการแต่ละรายการเนี่ยเขาเขามั่นใจว่าผู้ชมของเขา
ครับ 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 ครับ
สามารถที่จะซื้อสินค้าหลังจากที่ดูรายการโทรทัศน์นั้นได้
คือช่องบางช่องเนี่ยมันจะมี positioning ของช่องอยู่
ค่ะ
นะฮะแม้กระทั่งในเมืองไทยเนี่ยนะครับช่องก็มี positioning อย่างละครอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่สามกับเจ็ดเนี่ยถึงเป็นละครดีในเรตติ้งต่ำนะใช่ไหมเมืองนอกก็เหมือนกันอย่าง Fox เนี่ยอาจจะเป็นช่องสำหรับคนรุ่นใหม่นะฮะหนังบูหน่อย
ค่ะ
เอ บี ซี เนี่ยเจ้าของคือดิสนีย์ช่องเขาจะเป็นหนังครอบครัวหน่อยใช่ฮะเวลาคิดเนี่ย positioning ของช่องเป็นยังไงนะฮะสอง target ของช่องเป็นยังไงมันจะมาพร้อมกันนะฮะและจากนั้นค่อยผลิตนะฮะซีรีส์หรือซิทคอมอะไรที่ให้สอดคล้อง ก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่มีกำลังซื้อเป็นกลุ่มไหนจริงๆแล้วต้องเรียนเลยนะครับว่าในช่วงหลังเนี่ยกำลังซื้อมันเริ่มตั้งแต่เกิด จนกระทั่งตาย
อืม
มีกำลังซื้อหมดเลย
ค่ะ
มันมีเด็กอยู่กลุ่มเด็กเด็กอาจจะซื้อไม่ได้แต่ว่าเด็กเป็นผู้มีอิทธิพลนะฮะอาจจะเป็นพ่อแม่เด็กเป็นคนซื้อแต่ว่ากลุ่มที่เขาให้ความสำคัญมากอาจจะเป็นกลุ่มประมาณสักสิบเจ็ดถึงประมาณสักสามสิบปลายๆอะไรทำนองนี้กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ซื้อของเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
พวกรายการทีวีเนี่ยเลย
ค่ะ
ออกแบบมาเพื่อคนกลุ่มนี้เยอะซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่ง ช่วงหลังเนี่ย pattern ในการบริโภค media ของเขาเนี่ย
เปลี่ยนไป
เขาจะไม่ค่อยบริโภคทีวีละ
ค่ะ
เผลอๆเนี่ยประมาณต่อไปเนี่ยประมาณอีกสักหลายปีเนี่ยนะฮะข้างหน้าไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะจะใช้เวลาอยู่กับ Facebook หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะทำแล้ว เล่นเกมเล่น
ค่ะ
Facebook เล่นเกมบน Facebook
ดูทีวีน้อยลงว่างั้นเถอะ
ดูทีวีก็จะไม่ดูทีวีจากทีวี ดูทีวีจากอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ดูทีวีจาก YouTube อะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสร็จเลยสิ เพราะว่าแล้วในในอเมริกามันจะมีตัว TiVo ด้วยนะฮะ ที่ก็อัดปุ๊บเนี่ยเอาเอาโฆษณาออกไปเลยฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการทีวีที่ดึงดูดเรตติ้งคนเยอะๆเนี่ยเลยกลายเป็นเรียลิตี้โชว์ไง
อืม
American Got Idol ซึ่งมีคนดูประมาณเรตติ้งประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ล้านคน และรายการนี้ต้องดูสด และต้องดูในทีวีนะฮะมันถึงจะแบบ
มีอารมณ์ร่วม
มีอารมณ์ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะต้องคนละคนที่ดูเนี่ยเป็นคนกลุ่มเนี้ยประมาณ
ค่ะ
สิบแปดถึงสามสิบ กว่าอะไรทำนองเนี้ยโดยเฉพาะกลุ่มเนี่ยสิบแปดถึงยี่สิบ กว่าเนี่ยดูเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีไอ้ไอ้เนี้ยไอ้ product placement เนี่ยมากันเต็มเลย แต่ว่ารายการอื่นๆเนี่ยนะฮะ drop แม้กระทั่งอย่าง The Lost Lost นะฮะปรากฏว่า
ค่ะ
Lost เนี่ยคนดูน้อยลงนะครับ แต่เป็นซีรีส์ที่มีคน ไปดูในอินเทอร์เน็ตเยอะ
เยอะ
หรือบางคนก็ไปกดไอ้อัด ดี วี ดี ไว้อะไรทำนองนี้อย่างผมเองเนี่ยนะฮะผมจะไปดูละครหลังข่าวเนี่ยผมก็ไปว่างผมดูละครหลังข่าวเนี่ยผมก็อัด ดี วี ดี ไว้เหมือนกัน หรือบางทีผมก็ไปดูในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
consumption การบริโภคสื่อแบบนี้เนี่ยในเมืองไทยก็เป็นแล้วนะ
นอกจากนี้นี่ในต่างประเทศเขาให้ความสำคัญกับนักแสดงสูงวัย เราเห็นกันอย่างต่อเนื่องเลยไม่ว่าในการมอบรางวัลในเวทีไหน แม้ว่าเอมมี่ปีนี้เนี่ยจะมีผู้สูงอายุรับรางวัลไม่มากเท่าปีผ่านๆมานะคะ แต่ก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้เป็นเป็นเพราะอะไรคะที่ วงการของเขาเนี่ยเขายังให้ความสำคัญกับนักแสดงรุ่นใหญ่อยู่
จะว่าอย่างนั้นมันต้องมองอย่างนี้ค่ะ มันต้องมองว่าเขาให้ความสำคัญกับ story กับความจริงจังของเนื้อเรื่องกับเรื่องก่อนมาอันที่หนึ่งเลย
กับเรื่องค่ะ
มันเป็นอุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมการทำโทรทัศน์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการหาเรื่องมา แล้วก็นำมานำเสนอ เพราะฉะนั้นการที่จะนำบุคลากรเข้าไปใส่ในเรื่องเนี่ยซึ่งหมายถึงนักแสดงหมายถึงใครๆเนี่ย มันก็เอาให้เหมาะสม เอาให้จริงจังทำให้จริงทำให้จังเนี่ย เพราะฉะนั้นคนแก่ก็จะไม่ถูกลืมนักแสดงที่มีอายุใดๆเนี่ยก็จะมีให้ในนั้น เพราะว่าในชีวิตหนึ่งเขาต้องนำเสนอชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในชีวิตหนึ่งของคนเนี่ยมันก็จะมีคนหลาย ๆ รูปแบบที่จะมีบทบาทในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะคัดเลือกนักแสดงที่เหมาะสมกับบทบาทนั้นๆ ไม่ได้มีข้อยกเว้นอะไรใด ๆ เหมือนของบ้านเรา
ค่ะ
ของบ้านเรามักจะมีว่า
I don't think I've ever been.
เราอยากดูไอ้นั่นอยากดูไอ้นี่อยากดูดารามากกว่า อยากดูเนื้อเรื่องอยากดูความจริงจังของซีรีส์อะไรพวกนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย จะพูดว่าคนแก่ๆไม่โดนลืมหรือว่าให้ไปให้ความสำคัญของกับเขา มันคงไม่ใช่อย่างนั้น มันคงเป็นที่เนื้อเรื่องมันดึงดูดให้คนพวกนี้ไม่หายไปไหน